Lookkid TV
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้าโตจะมาทำปลาไม่ต้องการให้อ้วนนะคะ จะทอดโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะน้าโตซื้อปลาสลิดมาจากร้านนี้ค่ะ ร้าน Uncle Boo นะคะ เป็นร้านของน้องนะคะ ที่โรงเรียนสตรีมหาวิทยารามค่ะ เราเป็นศิษย์เก่าอยู่ที่สตรีมหาวิทยารามนะคะ น้องก็มีขายปลาสลิดอันนี้นะคะ วันนี้น้าโตจะทอดโดยการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ เดี๋ยวมาชมนะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ แกะจากห่อนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้นิดนึงแบบนี้ พอล้างน้ำขึ้นมาเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาทิชชู่ค่ะ เลือกทิชชู่แบบที่หนาๆแบบพวกทิชชู่ซับน้ำมันนะคะ มาซับน้ำนะคะ ให้แห้ง ปลาทั้งสองตัวเลยนะคะ บั้ง บั้งปลาสลิดนะคะ ให้เป็นแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะพอบั้งเสร็จนะคะ ก็ใส่หม้อทอดไฟฟ้านะคะ แบบนี้เลยนะคะน้าตกก็ทำสองตัวนะคะ ไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย องศานะคะ ข้างละ ยี่สิบ นาที อ่า ข้างละ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาพลิกอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวมารอดูกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ สองข้างออกมาแล้วนะคะ ข้างละ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะออกมาเป็นสีสันน่ารับประทานแบบนี้เลย แต่ถ้าใครอยากที่จะได้แห้งๆกว่านี้ก็เอาเข้าหม้ออบลมร้อนได้อีกสัก ห้า นาทีนะคะนะแต่ว่าจะเอาเข้าอีกสัก ห้า นาที เพราะว่าชอบแบบกรอบๆกว่านี้
ตันตันตัน ผมเรียนเซอยู่นะคะ
แล้วน่าทานมากเลยค่ะ ก็คือเริ่มเอาเข้าเตานะคะ ประมาณ สองร้อย องศาข้างละ ยี่สิบ นาทีนะคะ ทั้งสองด้าน ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบกรอบๆนะคะ อย่างนาโตะแบบนี้นะคะ กรอบขึ้นมาสไตล์นี้ก็เพิ่มอีกข้างละประมาณ ห้า นาทีค่ะ ถ้าอยากกรอบขึ้นไปอีกก็เพิ่มขึ้นไปอีกอย่างละ ห้า นาทีประมาณนี้นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ
Lookkid ที วี